สวัสดีค่ะมื่อนี้บักมีเด้อบักมีเห็นบ่นั่นโอ้ยเอ้ยที่ฝ้า่เฝ้าปบกกลงกอนบกกลงกอนนั่นเชงสูงมีมันหน่อยหนึ่งมาหนีสิปาเด้อเชงเห็นบ่คนป่าบักมีเป็นจังซันนะเออฮะคุณน่ะย่องมันอ่ะโอ้ยมันโฆษณาบ่โฆษณาเอาให้คนท้ายซิมดูมาคนปอกบอกมีแขว See, I'm in. Janet! Yeah. Come and taste this. Come on, your mom she video. I want you to say how good this is. I see your belly, you know. <laughs> <laughs> yeah, right here. We have a it for you. Oh my goodness, look at this. You like jackfruit? Yeah. I know, Pamu like jackfruit too, and then Pamu has jackass at home. เขาถามผ w ว่าตว e องาไง i าตัวเองต้องกา e เงินเขาใ t h e ง g นผ u แไปบะหมี่ h e r e y ยู่ r e เด็กมีควาบะหมี่อะไรบะหมี่อืม b บะยะบะหมี่ันคือบะบะหมี่บะหมี่อดีแซบ o u h a ่ e ย o say แซบ Sap? Sap, sap. Sap, sap. Sap, sap. Go lot I didn't get to go buy my lot It's okay. If we hit Japan, I'll save this one. Uh, here, one. This is for my company. What? Mm -hmm. Good? Is that good? What? Always oh, good. Last time, huh? better. Mm -hmm. huh? That's what I said too. Last time is better. Thicker and thicker. Yeah. Yeah because this summer. s m มาเด้อพี่น้องไอเมกาก็มีบังมีกินได้พุ่น <Mother. S 2> นะมาเด้อพุ่น้ะพุ่น้ะปาดหายก็เยเยโสบานเท่าอหลดงามก็เยเยโสบานเท<ม>่าอีกไผวยา,า,าวยเยโสงามก็หนี่อีกไผวานี่เนื้อหนาะเนื้อแน่นบังมีหน,นังเนื้อค่ะมาังมีหนังนะขอคือว่าเห็นหนังคือพัอนสายนี่เดี๋ยวหนังนี่หนังนี่บังมีบังมีหนังหนังนีง่หนัง